วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรสื่อสารถึงคุณไหมคะ มีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณรู้เกี่ยวกับตัวคุณคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากให้คุณรู้เกี่ยวกับตัวคุณเองคะ รื่นจ้า Devil สองเหรียญ Four of Pentacles และสองดาบ อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พูดถึงเนี่ยคือเทวดาประจำตัวของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณนั่นเองนะคะ จิตวิญญาณภายในตัวตนที่สูงกว่า Higher Self หรือจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ในที่นี้นะคะ เพราะว่า Devil ขึ้นมา คือมันเป็นความต้องการในใจของคุณ สัญชาตญาณภายในของคุณนะคะ บอกว่าให้คุณกล้า ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ให้คุณจงเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาทั้งสองเหรียญคือการกลับไปกลับมาการลังเลสงสัยการคิดวนไปวนมาไพ่สี่เหรียญก็คือแบบอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะไพ่สองเหรียญสองดาบขึ้นมาคือมันเป็นความลังเลสงสัยมันเป็นความไม่เชื่อใจมันเป็นความตัดสินใจไม่ได้ทั้งที่เสียงหัวใจของคุณอะเรียกร้องให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างแต่คุณกำลังกลัวและไม่กล้าทำเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจิตวิญญาณของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกห้าไม้เท้าคือความขัดแย้งน่าจะเป็นความขัดแย้งในใจของคุณในความคิดของคุณเองนะคะเห็นไหมสี่เหรียญก็ขึ้นมาซ้ำนะคะดูนะคะว่าเป็นไพ่คนละสำรับกันนะนี่เห็นไหมคะเหมือนกันมากๆคุณยังเก็บกอดความเชื่อเดิมๆความรู้สึกเดิมๆคุณประเมินค่าตัวเองต่ำเกินไปนะคะจิตวิญญาณของคุณอยากจะบอกอย่างนั้นว่าคุณอย่าประเมินค่าตัวเองต่ำเกินไปอย่าลังเลสงสัยในตัวเองนะคะขอเพิ่มค่ะโหเก้าไม้เท้าก็ขึ้นมายืนยันความคิดนะคะยืนยันคำพูดแม่หมออีกว่าคุณกำลังกลัวและคุณกำลังเถียงกับตัวเองนะคะเนี่ยคุณไม่เชื่อสัญชาตญาณในตัวเองบางครั้งคุณอยากจะทำอะไรหรือว่าคุณคิดอะไรคุณคิดว่าใช่แน่แต่คุณไม่มั่นใจคุณเลยยังไม่ลงมือทำนะคะหัวใจคุณกำลังเรียกร้องอะไรอยู่คะคุณลองกลับเข้าไปในตัวตนของคุณนะเดวิลตัวนี้นะคะถ้าเป็นในทางความรักอะไรมันก็จะเป็นดูแบบด้านมืดหรือแบบโอ้โหยหาแต่ว่าถ้าเป็นเนี่ย ตัวของคุณเองหรือจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ คือแบบมันเป็นความปรารถนาความต้องการในใจลึกๆของคุณอะคุณอยากเป็นตัวเองนะคะ คุณอยากจะทำอะไรแบบที่คุณชอบจริงๆ คุณอยากจะทำอะไรในแบบที่คุณเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ แต่คุณไม่กล้า คุณอาจจะกลัวความล้มเหลว ความผิดหวัง หรือเสียงคนรอบข้าง ขอเป็นไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Wands เด็กถือไม้เท้า จริงๆด้วยนะคะ คุณต้องปลดปล่อยตัวเอง คุณต้องกลับเข้ามาหาตัวเองนะคะ ว่าคุณชอบอะไร คุณเป็นคนแบบไหน คุณจงทำในสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้อง สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เนี่ยไฟลุกโชนเลย เด็กถือไม้เท้าออกมายืนยันนะคะ ว่าคุณจะต้องเริ่มทำในสิ่งที่ตัวคุณเองรัก ในสิ่งที่เสียงหัวใจคุณเรียกร้องภายในใจ คุณต้องเป็นคนคนนั้นค่ะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะมี passion สิ่งเนี้ยจะทำให้คุณพบกับความสุขที่คุณตามหามาตลอดชีวิต จงตามเสียงหัวใจคุณไป จงเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง จงเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณ เพราะเขาดูแลคุณอยู่ และจะนำทางคุณไปสู่ความสุข ไปสู่ชีวิตที่คุณคู่ควร แต่คุณก็ต้องระวังการเป็นตัวตนของตัวเองสูง การมีอีโก้สูง เพราะสิ่งนี้อาจจะกระทบไปถึงคนอื่นได้ ฉะนั้นการใช้ชีวิตคุณต้องมีปรับสมดุล balance ด้วยนะคะ จะต้องมีคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมควบคู่กันไป